คือถ้ามันเป็นคุณอี้แทนคุณเนี่ยอี้แทนคุณจะกล้าพูดสอสอเทวดาคือเราในในเรื่องกรณีตอนนี้มันมีคดีเยอะมากอะเนาะอืมคดีดิไอคอน
ค่ะ
มันเป็นคดีที่ กระจายไปหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมกับคดีคือมันคล่อมกันคดีดิไอคอนแล้วมันก็พ่วงกับคดีของทนายตั้มพี่อ้อยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่เคยเราเราจะไม่ได้เคยเห็นเลยว่าโอ้โหจะมีดาราชื่อดังติดคุกขนาดนี้ เราไม่ได้เห็นเลยว่าทนายคนดังที่ผ่านมาเนี่ยมันจะต้องโดนคดีแบบนี้พวกเราก็ ตกอกตกใจกัน แต่เราก็ยังรู้เอ๊ะเบื้องหลังดีไอคอนเนี่ยมันมีไอ้ไอ้ลักยมสองคนใช่ไหม
ค่ะ
ลักยมสองคนคนหนึ่งทอทงคนหนึ่งสอเสืออ่ะทุกคนก็ไปหากันเองไอ้ลักยมสองคนเนี้ยมันซัดจากดีไอคอนไปแล้วมันเอาไปให้เทวดา
อ่า ค่ะ
เทวดาคือใคร วันนี้ถ้าถ้าถามอี้แทนคุณแทนคุณก็จะบอกว่าไอ้เทวดาสอเสือตัวใหญ่เนี่ยเออซึ่งพวกเรารู้แล้วว่าเทวดาคือใคร
ค่ะ
เราแค่อยากจะรู้ว่าชะตากรรมมึงอาจจะไปถึงแค่ไหนมึงยังยืนหยัดอยู่ได้ในประเทศนี้ได้ยังไงวะเออ
เป็นเป็นรัฐมนตรีทุกรัฐบาลเลยด้วยนะอ่า
เออมึงจะเผาเทียนเล่นไฟทุกปีอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยใช่ป่ะ
อีกนิดเดียวเฉลยแล้วค่ะอีกนิดเดียวเฉลยชื่อแล้วค่ะ
เออ คืออี้แทนคุณเนี่ยนะวันนี้เนี่ย อี้แทนคุณเนี่ยเขาอยู่ที่รัฐสภาค่ะแถลงข่าวนะเขาเป็นประธานชมรมสันติประชาธรรมนะนะพูดถึงกรณีฟิล์ม-รัฐภูมิโตคงทรัพย์ ที่เขามียี่สิบเก้าจุดสามสิบนาทีนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่คุณกรรชัยกำเนิดพลอยบอกว่ามีบอสคนดังส่งมาให้ใช่ไหมคะบอสส่วนใหญ่อยู่ในคุกหมดแล้ว
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องออกจากคุกมาผ่านมือทนายของเขา
ค่ะ
แล้วก็มาที่คุณแทนคุณไอ้มันจะมาที่คุณกรรชัย
ค่ะ คุณกรรชัย
คุณกรรชัยกับคุณสรยุทธ์ก็ฟังกันละยี่สิบเก้านาทีสามสิบวินาทีแล้วก็โทรหาฟิล์มสามรอบฟิล์มก็แถลงข่าวเมื่อวานนี้บอกว่าเป็นงานทำ พี อาร์ เมื่อเช้านี้คุณกรรชัยก็ออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอทางออนไลน์ใช่ไหมกับคุณ
สรยุทธ
กิตอนง
กิตอนงค์
กิตอนงกิตอนงก็ยังคงยืนยันว่าเป็นการทำแผน พี อาร์
อืม
งบประมาณ ยี่สิบล้านบาทนะ
อืม
คุณกรรชัยเนี่ยคือติดใจตรงว่ามึงเอากูเนี่ยไปหากินหรือเปล่าโดยที่กูไม่รู้เรื่องหาเลยเลยใช่ไหมแล้วมึงเอามึงไปฟาดเขาหน้าด้านๆอย่างเงี้ยนะเออหรือแม้กระทั่งแบบจะเขียนบทให้นู่นนั่นนี่คือพอเนี่ย
ค่ะ อืม
ใครก็ต้องการพอในนาทีนั้น
ค่ะ
พอเนี่ยเลือกได้ถ้าจะออกรายการเขาเลือกเองเลยกูไปเลยโหนกระแสเพราะอันดับที่หนึ่งคือโหนกระแสถูกไหม
ใช่ค่ะ
แทนที่จะไปที่อื่นคือพูดทีเดียวหรือไม่พูดทีเดียวให้มันจบไป
อืมอืม
ทีนี้คุณกรรชัยเนี่ยก็พอรู้ว่าขบวนการนี้มันก็มีคนเติมเข้าอีกจากมีบอส
ค่ะ
บอสต่างๆนานาบอสดารา
ค่ะ
นะสะเทือนไปถึงที่ไอ้ลูกกอกขนองเดชสองคนนี้ใช่ไหมสะเทือนไปถึงพรรคพลังประชารัฐสะเทือนมากรณีพวกทนายดังๆต่างๆนานาทนายก็จะไปทะเลาะกับบ้านพระอาทิตย์อีกทนายคนนี้ก็ไปถูกติดติดติดคุกไปแล้วก็ล่าสุดมาเนี่ยนะคะคุณแทนคุณเนี่ยแกพูดถึงกรณีที่ ฟิล์มเนี่ยบอกว่า ยี่สิบเก้า นาที สามสิบ วินาทีเนี่ยตัดต่อ
อ่า
อ่านะคะ แทนคุณแทนคุณบอกว่าไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการตัดต่อหรือ เอ ไอ นะ แทนคุณฟันธงเปรี้ยงเลยบอกว่ามันชัดเจนแล้วเพราะทุกคนได้คลิปแล้วแทนคุณเนี่ยได้คลิปเต็ม ยี่สิบเก้า สามสิบ ยังไม่เต็มอีกเหรอวะ
มีเต็มกว่านี้
มีเต็มกว่านี้เหรอได้คลิปเต็มแสดงว่าพวกบอสต่างๆเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้นะ
อัดคลิปหมดเลยค่ะ
เออมันอัดคลิปทุกคนหมดเลยอัดคลิปทุกเรื่องหมดเลยแกหนึ่งคือหนึ่งแกทำธุรกิจอะไรแกอัดคลิปทุกคนสองคือถ้าการทำธุรกิจแล้วแกอัดคลิปทุกคนไม่ได้แกเป็นโรคประสาทค่ะ
อืม
คือถ้าคนอัดคลิปคนขนาดนี้มันเป็นโรคประสาทนะคะ
แล้วต้องแปลว่าไอ้เรื่องที่คุยอ่ะมันเป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่ต่อกฎหมายแล้วก็กลัวจะโดนแบล็กเมลฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่พึงประสงค์หรือเอาเรื่องเราไปแฉอ้าวมันก็โดนด้วยนะ
เออ เออเออเออ
ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะค่ะไม่งั้นเขาไม่อัดคลิปกันหรอก
โชคดีชิบเป๋งเลยไม่ไม่รู้จักกัน
เคยมีเคยมีไหมเคยมีแนวๆนี้ไหม
ไม่ฟิล์มไม่เราเป็นคนปากโพร่งอะ
ค่ะใช่
เราเป็นคนเราเป็นคนปากหมาเออเราเป็นคนปากหมาแล้วเจอกันเราเล่าหมดเราเป็นตัวเพื่อนเพื่อนเราเงี้ยเพื่อนเรามานั่งกินข้าวอะไรเงี้ยเออปองไอ้เรื่องนี้อยู่เบื้องหลังเราพูดเลยพูดเลยเฮ้ยจริงเหรอ
มีอะไรเล่าหมด ค่ะ
แบบนึกว่าจะอ้อมไปอ้อมมาไม่ไม่ไม่อ้อมไม่อ้อมเล่าเลยเล่าเลย
ไม่ ค่ะ แล้วอะไรใครโทรมาเปิด speakerphone เลยให้ได้ยินกันทั่วเลย
เอ อเออเขาบอกว่าไม่ต้องมาพูดว่าเป็นตัดต่อเลย เอ ไอ ได้มีคลิปเต็มแล้วนายรัฐภูมิมีประเด็นนี้เยอะหลายครั้งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอื่นๆด้วยนะนายรัฐภูมิเนี่ยเขาคิดว่าควรแสดงความรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมาเพราะมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงและมีหลักฐานที่ชัดหากไปตบทรัพย์จริงมีบทลงโทษคือนายรัฐภูมิอาจจะต้องติดคุกแล้วก็ แทนคุณเนี่ยบอกว่า ผมเรียกว่ากระบวนการลากไส้เหล่านี้ว่า ดี เอส ไอ Con มาจาก Deep Spy Icon เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครตั้งแต่คดี The Icon ย้ายไป ดี เอส ไอ ผมสังเกตว่ามีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างแต่ในแง่ดีเราก็ติดตามไปก่อนเพราะมันมีการเปิดโปงและขยายผลกระบวนการนี้เรื่องขายตรงและหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายถึงเวลาแล้วเราต้องขวาดล้างมองว่า The Icon เป็นระเบิดพลีชีพและบอสพอไม่ยอมตายเดี่ยวลากคนที่เกี่ยวข้องตายพร้อมกัน
อืม
แทนคุณบอกว่าผมเองเคยคุยกับบอสพอคุยกันในเรื่องที่ผมไปเจอมิจฉาชีพในคดีหนึ่ง ได้โพสต์ใน Facebook และบอสพอติดต่อแทนคุณมา ผมไม่ได้ไปเรียกทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นบางคนบางคนเขาบอกว่าถ้าไม่สะอาดอย่าพังงาดในวงการนี้ก็อาจจะเป็นจริงได้เพราะในกระบวนการตรวจสอบเราต้องมั่นใจว่าเราสุจริตจริงๆโดยข้อมูลต่างๆมันเชื่อมโยงกันแต่จะไปถึงใครบ้างต้องรอดูกันต่อไปกรณีนี้ไปพาดพิงถึงหนุ่มกรรชัยรอดยากแน่ๆถามว่ารัฐภูมิตอบโต้ว่าเขายังไม่ได้รับเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเลยมันจะสู้คดีในแง่นี้ได้ไหม และมองว่าเป็นการแถไหมแทนคุณบอกต้องไปตรวจสอบเพราะจากข้อมูลที่ได้มามันไม่ใช่แค่ได้รับ หรือไม่ได้รับ ยี่สิบ ล้านบาทมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย ข้อมูลที่ได้มามันคือตัวเลข หกสิบ ล้านบาท ผมมีตัวเลขผู้ที่เสียหายเคยให้ข้อมูลกับทางแทนคุณ ตอนนั้นแทนคุณเห็นว่าเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการไปแล้วก็ไม่อยากเปิดแผลใครอยากให้กระบวนการดำเนินไปมันไม่ใช่แค่ยี่สิบล้านแต่มันคือหกสิบล้าน และเชื่อว่าถ้าไปถามฟิล์มคุณฟิล์มก็รู้ว่าหมายถึงใครเราได้ข้อมูลตรงนี้มาเพราะผู้เสียหายอยู่ภาคใต้ ถามถึงเรื่องกฤษอนงค์ แทนคุณบอกว่าก็รู้จักกันคิดว่าต้องสู้เรื่องคดีความต่างๆที่เคยระบุว่าต่อสู้กันมาสิบเก้าปีก็คงต้องมาต่อสู้กันแล้วล่ะเพราะหลังจากนี้หากมีการทยอยเปิดเผยข้อมูลอีกก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป ก็ขอให้พูดความจริงขอให้กฤษอนงค์มีสติในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเพราะหลักฐานมันไปถึงหมดอย่าบิดเบือนตัดตอนตัดต่อหรือไปโทษคนนั้นคนนี้กลับมาทบทวนตัวเองดูเถอะตั้งสติหายใจลึกๆถ้าผิดก็ยอมรับซะ ทุกวันนี้ไปอ้างว่าเป็น เอ ไอ มันมีกระบวนการตรวจสอบนะ ถามว่ารัฐรัฐภูมิเป็นสมาชิกพลังประชารัฐมันเรื่องนี้โยงไปถึงเทวดาไหมรัฐภูมิถือว่าเป็นหนึ่งในแนวร่วมของเทวดาหรือเปล่าแทนคุณบอกว่าก็อาจเป็นไปได้เพราะเป็นคนโดยตรงที่เกี่ยวข้อง แทนคุณบอกว่าตอนนั้นผมเคยพูดถึงเทวดาที่ตอนนี้ไปอยู่รัฐบาล ที่ไม่ใช่สอเสือเล็กๆมันมีสอเล็กกับสอใหญ่ สอใหญ่เนี่ยอาจเป็นเทวดาตัวจริงอำนาจจริงๆ ฟิล์มก็เป็นคนหนึ่งที่อาจพยายามเข้าหากลไกของอำนาจเพื่อช่วยเหลือตัวเองด้วยหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่ฟิล์มต้อง declare ตัวเองแล้วล่ะแล้วฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะสอใหญ่นั้นอาจมีผลทำให้โอนหรือโยกคดีด้วยหรือเปล่าผมไม่อยากให้คิดไกลไปถึงเวลานั้นตอนนี้สังคมไม่อยากให้จบแค่นี้ตอนนี้ก็มีข้อมูลอีกหลากหลายที่จะไหลเข้ามาเรื่อยๆสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมคือความผิดของบอสทั้งหลายจะต้องไม่ถูกกลบด้วยเรื่องดราม่าต่างๆรวมไปถึงการเยียวยาผู้เสียหายด้วยตามข้อมูลที่ได้มาเร็วๆนี้อาจจะมีทนายดังบางคนโดนด้วยอีกคนหนึ่งยังไม่จบเลยจะเป็นทนายคนจะมีจะมีสอสอเล็กสอเล็กไม่ไม่ใช่สอใหญ่มาอืมอืม
ยังไม่ อืม
ก็มีสอใหญ่มาเนาะคุณคุณหนุ่มกรรชัยบอกเขามีหลักฐานคือสามารถจะมัดฟิล์มรัฐภูมิได้อยู่หมัด
ค่ะ อืม อืมอืม
อืม เรื่องนี้นะคะ
ไอ้ที่ฟิล์มแถลงข่าวเมื่อวานก็บอกเขาโทรเคลียร์กับ หนุ่มกรรชัยแต่เขาไม่ได้บอกว่ากรรชัยอะโทรหาเขาก่อนถึงสามครั้งด้วยกัน
สามครั้งในคืนเดียวกัน
ใช่ใช่
ถึงห้าทุ่มอ่ะโทรถึงห้าทุ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ